สวัสดีครับ CODE of LEO ครับวันนี้จะมาดูกันครับว่า อุปสรรคที่ขวางทางชีวิตคุณอยู่ตอนนี้คืออะไรนะครับ และได้ใบแรกครับ ใบที่2ฮะใบที่3นะครับ ถ้าจะพูดรวมๆเลยเนี่ยก็เหมือนตอนนี้คุณกำลังออกไปตามหาความสุขอะไรสักอย่าง ฝั่งตรงนี้อาจจะเริ่มมีเขากันแล้วนะ และความสุขนั้นเป็นความสุขในอดีต นั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่คุณชอบจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ซึ่งโอเคการตามหาความสุขในอดีตไม่ใช่เรื่องแย่ แต่คุณต้องอย่าลืมถึงปัจจุบันนะ ปัจจุบันมันก็ไม่ได้แย่นะ คุณแค่ ทิ้งความสุขในปัจจุบันแล้ว กำลังควานหาอะไรอยู่หรอ อุปสรรคตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคชิ้นหนึ่งเหมือนกันครับที่มันทำให้คุณไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นนะครับก็ คิดกันให้ดีนะฮะว่าคุณกำลัง เอาตัวเองผูกติดกับอะไรไว้อยู่ แล้วก็อย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อเป็นค่าครูนะครับ สวัสดีครับ